มีอีกวิธีหนึ่งคือกั้นหายใจ โอ้โห เดี๋ยวนะผมขอจัดการตัวบนก่อน คุณจัดการข้างล่างได้เปล่าเดี๋ยวผมจัดการข้างบน เกมนี้เราต้องสามัคคีกันนะ โอเค ผมจะมองจากข้างบนนะ ผมไม่ได้มองข้างล่างเลย เดี๋ยวมันอยู่ไหนกัน โอเค รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังจะผ่านเรียบร้อย
รู้สึกว่าอยากได้เลือดมากเลยตอนนี้ เลือดหมดแล้วอะ
เรายังไม่เคลียร์อะไรหรือเปล่า อ้าว คุณเข้ามาได้แล้ว เก็บของ เก็บของ เกมนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะแย่งของกันนะครับ โอ้ มันเอาอีกแล้ว นะ จะเอ๋ เล่นซ่อนแอบเหรอจ๊ะ
คุณล่อไปแถวประตูทางเข้าอะเดี๋ยวผมขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
โอ้ เต็มเลย
ไปไม่ได้แล้วอะ
โอ้ มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมพยายามหาตัวเขียว เจอแล้ว เกมนี้อยู่นิ่งไม่ได้นะ ท่านผู้ชมอาจจะเวียนหัว ขณะนี้ก็ซานต้ากำลังจะมาแจกของขวัญให้กับเด็กๆในสลัมนะคะ โอ้ย ซานต้าโดนเรียบร้อย
ตอนนี้เครื่องผมค้างอะ
เครื่องคุณค้างเหรอ หายยัง
หายยัง
เดี๋ยวขอแอบแป๊บนึงเอ้ย สวัสดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนวะ เจอตัวแล้ว อ้าว ไม่เจอกันนาน ผมเจอทางออกแล้ว คุณหายสะอึกยัง อย่ากั้นหายใจนานนะ เดี๋ยวหายใจไม่ออก
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ามีอีกวิธีหนึ่งก็คือกินน้ำครับ
เฮ้ย ที่จะเป็นแก้วเนี่ยอะไร
อืม
น้ำแข็งทำไมไม่ใช่น้ำธรรมดา